สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับวิชาการอ่านงานประพันธ์ร้อยกรองนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนะคะ โวหารภาพพจน์นะ การใช้ศิลปะการประพันธ์ในคำประพันธ์ร้อยกรองนะคะ ถ้า ถ้าเราอยู่ดีๆเราแต่งเฉยๆงานประพันธ์ร้อยกรองของเราคงจะไม่ไพเราะใช่ไหม นะคะ นอกจากเนื้อหาแล้วนะ ความไพเราะก็ยังเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ศิลปะในการใช้ภาษาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งของคำประพันธ์ร้อยกรองนะ แล้วไอ้ลักษณะของการใช้โวหารภาพพจน์หรือศิลปะการประพันธ์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนเคยเรียนกันครูเชื่อว่าเราน่าจะเคยเรียนกันตั้งแต่ชั้นประถมแล้วนะคะอ่ะแล้วก็อันอาจจะมีเนื้อหาเพิ่มเติมซึ่งลึกซึ้งมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ก่อนอื่นเลยเรามาดูความหมายของคำว่าโวหารภาพพจน์กันก่อนนะคะ โวหารภาพพจน์ก็คือกลวิธีการเรียบเรียงถ้อยคำลักษณะต่างๆ เพื่อให้เกิดผลทางจินตภาพ ทำให้เกิดความซาบซึ้งกระทบใจผู้อ่านหรือผู้ฟังได้มากกว่าการใช้ภาษาธรรมดาทั่วๆไป คราวนี้เราจะเห็นคำว่าอะไรบ้างลูก ถ้าเราดูในตัว คำของมันเองเลยเนี่ย เราจะเห็นคำว่าโวหาร คำว่าภาพ แล้วก็คำว่าพจน์ใช่ไหมคะ คำว่าโวหารเนี่ยแหละก็คือการเรียบเรียงการใช้ถ้อยคำลักษณะต่างๆ ส่วนคำว่าภาพพจน์ก็ประกอบไปด้วยคำว่าภาพกับคำว่าพจน์ นะ คำว่าภาพนี่คงไม่ต้องอธิบายขยายความอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะ แต่คำว่าพจน์เนี่ยหมายถึงอะไร พจนะหรือพจน์หมายถึงถ้อยคำนะคะ บางครั้งก็จะใช้หมายถึงคำพูดนะ แต่ในที่นี้จะหมายถึงคำพูดหรือคำที่ใช้เขียนก็ได้นะคะ คำว่าภาพพจน์หมายถึงการใช้ถ้อยคำที่ทำให้เกิดภาพในใจของคนที่ฟังหรือคนที่อ่านนั่นเองค่ะ ทีนี้โวหารภาพพจน์มีอะไรบ้างนะคะ มีอุปมา อุปลักษณ์ สัญลักษณ์ บุคลวัตหรือที่เราเรียกว่าบุคลาธิสถานนะคะ มีสัทพจน์ ปฏิปุจฉา คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราติดตามดูกันต่อไปนะคะ นามนัย อวพจน์ อธิพจน์ แล้วก็ปฏิภาคพจน์ค่ะ
ประเภทแรกเลยนะคะ ที่เราจะดูกันก็คืออุปมานะคะ การใช้โวหารภาพพจน์อุปมาคือการเปรียบว่าสิ่งหนึ่งเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่ง นะคะ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีการใช้คำว่าเหมือน คล้าย เท่านะถามถามว่าเปรียบไปเพื่ออะไร ก็เป็นการเปรียบเพื่อให้เห็นภาพ ชัดเจน เช่นสมมุติเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากๆเลย เราอาจจะแบบสวยแค่ไหนเราจะไปเล่าให้เพื่อนฟัง
อาจจะนึกไม่ออกใช่ไหมอาจจะบอกว่าโหสวยเหมือนนางฟ้าเลยนะคะ พอเราพูดอย่างนี้เป็นไงคะ เอาก็จะนึกภาพก็จะเห็นภาพภาพหนึ่งว่าเป็นผู้หญิงที่คนหนึ่งที่สวยมากสวยแบบเหนือมนุษย์ ถ้าจะเปรียบเทียบก็ต้องเปรียบเทียบกับนางฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะอ่าอันนี้เรามาดูกันว่าบทนี้เขาชมผู้หญิงคนไหนอ้าวแต่คนจริงๆมีชื่อเขาอยู่ในนั้นแล้วนะคะ เห็นโฉมยงองค์ละเวงวัลลาราช สถิตอาจอำไพวิไลโฉม ดังดวงเดือนเคลื่อนคล้อยลอยพโยม งามประโลมลืมองค์หลงตะลึง <laughs> แล้วเราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นการชมโฉมนางละเวงนะคะ แล้วเขาชมว่านางละเวงวัลลาเนี่ยก็เป็นแฟนใครคะ เป็น พระชายา เป็นพระมเหสีของพระอภัยมณีใช่ไหม สวยแค่ไหน ก็เปรียบว่าสวยเหมือนกับพระจันทร์ นะคะ ทำไมคนสมัยก่อนถึงเทียบว่าผู้หญิงสวยเนี่ยสวยเหมือนกับพระจันทร์คะ เพราะสมัยก่อนนะเรายังไม่มีไฟฟ้าไฟนีออนเหมือนในปัจจุบันใช่ไหมนะคะ พระจันทร์สวยมากนะเรียนครูเคยเห็นพระจันทร์แบบตอนเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อน ไปพอดีไป ไปจะบอกว่าไปเที่ยวก็ไม่เชิงไป ไปทำบุญในป่า <laughs> นะคะ ก็สมัยป่าเมื่อสมัยยี่สิบกว่าปีก่อนเนาะ ก็จะแบบ ท้องฟ้ามืดสนิทจริงๆค่ะ ก็จะเห็นพระจันทร์แล้วก็เห็นดาวเนาะ แล้วก็ พระจันทร์ที่ที่ที่อยู่สภาพบนท้องฟ้าที่มันไม่มีแสงจากเมืองไปรบกวนนะ สวยมากๆค่ะนักเรียน แล้วก็เป็นความสวยที่แบบสวยนวลแล้วก็สวยเด่น เพราะฉะนั้นความสวยของนางละเวงนี่คือต้องแบบโดดออกมา ถ้าเวลาที่เราเห็นหน้านางเนี่ยก็จะแบบต้องแบบโดดออกมาเด่นกว่าคนทั่วๆไปนะคะ นั่นแหละ แล้วก็แบบ หาได้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นลักษณะที่เราก็จะเห็นได้ว่าไม่เธอไม่ใช่สวยเรียบๆต้องมองนานๆถึงจะสวยนะ แต่เป็นคนที่เห็นปุ๊บแล้วแบบสะดุดตาปั๊บแล้วก็ หา คือคือถ้าอยู่ในหมู่ผู้คนนี้เป็นไงคะ หาตัวเธอได้ง่ายนะ เพราะว่าเด่นใช่ไหม
อ่าต่อมาเป็นตัวอย่างที่สองนะคะของอุปมา นะเป็นการเปรียบเพื่อให้เห็นภาพของ ความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งชัดเจน อันนี้เอามาจากมาจากนวนิยายเรื่องสาปภูษานิยายผีนะคะ แต่คุณหมอพงศกรเนี่ยแต่งเก่งจริงนะเรียนคือ พอพอเราอ่านนะ อินอินอย่างเงี้ยค่ะครูแบบวางไม่ได้นะเรียนครูอ่านไปยันตีสองตีสามเลยนะคะอ่ะอันนี้ตัวอย่างลองยกมาไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะ
<laughs> เป็นประสบการณ์การอ่านของครู ถ้านักเรียนไม่เชื่อนักเรียนต้องลองไปอ่านนะคะ สายลมที่แผ่วผ่านมาหอบเอาใบไม้แห้งร่วงหล่นลอยคว้างลงจากลำต้นสูง เหมือนกับดวงใจของหญิงสาวที่ดิ่งลึกลงไปในห้วงทุกข์ อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกของนางเอก รู้สึกแบบหลงรักผู้ชายคนหนึ่ง แต่เขามีคู่หมั้นแล้ว แล้วเห็นเขาอะไปด้วยกัน คือเห็นเขาอยู่ด้วยกัน แล้วดูมีความสุข ดูรักกัน เธอก็เลยรู้สึกเหมือนความรู้สึกของของเธอเนี่ย รู้สึกเหมือน เหมือนใบไม้แห้งที่ร่วงลงมาจากต้นแล้วก็ลอยคว้าง ลอยคว้างด้วยนะ นะคะ เป็นการเปรียบเทียบความรู้สึกว่าเหมือนกับใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นแล้วก็ลอยเคว้งคว้าง คือไม่ใช่ ไม่ใช่ลอยแล้วหล่นตุ๊บลงมาทันที ไม่ใช่นะคะ เป็นไงคะ ความรู้สึก โอ้ มันหวิวหวิว ใบไม้ที่ร่วงหล่นจากที่สูงอะนะ ใบไม้แห้งเลยนะ ไม่มีชีวิตชีวาใช่ไหมคะ รู้สึกหวิวหวิว แล้วก็ความรู้สึกของ ของการลอยลงเนี่ย เป็นไง ลอยคว้าง คือมันแบบ ฉันไปไม่ถูกแล้ว ฉันไปไม่เป็นแล้ว รู้สึกหวิวหวิว แล้วก็เคว้งคว้างในความรู้สึก มันก็จะทำให้คนอ่านเนี่ย เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า เอ้ย ตอนเนี้ยตัวนางเอก คือตัวเอกของเรื่องเนี่ยที่รู้สึก รู้สึกอย่างเงี้ย คือความรู้สึกอกหักนั่นเองนะคะ ว่ามันเป็นยังไง อ่ะ โวหารชนิดต่อมานะคะ โวหารภาพพจน์ชนิดต่อมาก็คืออุปลักษณ์ อันนี้นักเรียนคงจะเคยพบหลายครั้งแล้วนะ ที่ผ่านมาในชีวิตใช่ไหมคะ อุปลักษณ์ก็คือการเปรียบสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่ง เปรียบว่าเป็นเลยคราวนี้ไม่เปรียบว่าคล้ายหรือเหมือนแล้ว ไม่เปรียบว่าเท่าแล้ว เปรียบว่าเป็นสิ่งนั้นเลยนะคะ มาดูตัวอย่างกัน คือน้ำผึ้ง คือน้ำตา คือยาพิษ คือหยาดน้ำอมฤตอันชื่นชุ่ม คือเกสรดอกไม้ คือไฟรุม คือความกลุ้ม คือความฝันนั่นแหละรัก อันนี้เขาเปรียบเทียบความรักว่าเป็นน้ำผึ้งก็คือหวานใช่ไหม เป็นยาพิษทำให้ทุกข์ทรมานนะคะ เป็นหยาดน้ำอมฤตก็คือชุบชีวิต เออ นะคะ ทำให้รู้สึกชุ่มชื่นนะ เป็นเกสรดอกไม้อะหอมหวานนะคะ เป็นไฟ เป็นไฟเป็นยังไงคะ ก็ทำให้ร้อนรุ่มนะคะ แล้วก็เป็นความกลุ้ม เป็นความฝัน ก็คือเป็น เป็นความฝันเนี่ยอาจจะหมายถึงความหวัง หรือหมายถึงอะไรที่เป็นไง ทำให้เกิดความ เกิด เกิดความหวังในชีวิตก็ได้ใช่ไหมคะ เขาบอกนั่นแหละทั้งหมดอ่ะคือความรัก เราก็จะเห็นนะว่าคนคนนี้มีประสบการณ์หรือมีความคิดเกี่ยวกับความรักว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในชีวิตประจำวันเราเราใช้ไหม เราใช้นะ เราพูดในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เช่นสมมุติว่า อุ๊ย วันเนี้ย
ทำไมเธอแต่งตัวสวยแบบเนี้ย เอาเอาผู้ชายมั่ง เฮ้ย ทำไมวันนี้ถึงหล่ออย่างเนี้ย หล่อเป็นเทพบุตรเลย นะคะ ถ้าเราบอกว่าโอ้ยวันนี้นี่เขาแต่งตัวดูสมมติเป็นกีฬาสี แต่งตัวดูเท่แบบดูดีมากๆอ่ะ ดู โหยเป็นเทพบุตรจุติลงมาเกิดเลย อย่างเนี้ยก็เป็น แต่จริงๆคือต้องไม่ใช่สิ่งนั้นจริงๆนะคะ อ่า ถ้าสมมติว่าคนคนนั้นเนี่ยคือตายไปแล้วเป็นดวงวิญญาณเป็นกายละเอียดที่ลงมาจากสวงสวรรค์นะ อย่างเงี้ยไม่ใช่อุปลักษณ์ อันนั้นนะคือข้อเท็จจริง แต่ถ้าเขาเป็นคนอยู่นะเป็นคนอยู่ เฮ้ย แต่วันนี้ดูดีดูหล่อมากๆเลย อ่ะ เป็นไง แต่เปรียบว่าเขาเหมือนกับเทพบุตรเหมือนแบบ มาจากสวรรค์อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยถึงจะเป็นอุปลักษณ์ อุปลักษณ์ก็มีสองแบบ สองลักษณะ การใช้นะคะ อย่างที่หนึ่งคือเป็นการใช้แบบที่มีคำเปรียบคือคำว่าเป็นหรือคืออย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะ กับอย่างที่สองคือ ไม่ใช้คำว่าเป็นหรือคือ แต่ เรียก สิ่งนั้นคนนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะเปรียบเทียบอะ เป็นสิ่งที่เราต้องการจะเปรียบเลย เช่น ใครดี อ่ะ ใครสักคน <laughs> นะเดินเข้ามาแล้วครูบอกว่าครูสมครูเองครูบอก นางฟ้าของครูมาแล้วคำว่านางฟ้าหมายถึงอะไรว่าครูไม่ใช้คำว่าเป็นนะครูครูเรียกเขาเป็นนางฟ้าเลย นางฟ้าอาจจะแบบเป็นคนใจดีเคยช่วยครูยกของยกสมุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรืออาจจะหมายถึงคนสวย แต่ในที่นี้น่าจะหมายถึงคนใจดีมากกว่าใช่ไหม ครูไม่ใช้คำว่าเป็นหรือคือ ครูเรียกเขาเป็นนางฟ้าของครูเลย อย่างเนี้ยก็เป็นการใช้อุปลักษณ์เหมือนกัน แต่เป็นการใช้อุปลักษณ์แบบ แบบไม่มีคำเปรียบค่ะ เออจำไว้อย่างนะ ถ้า ถ้าสมมุติอย่างถ้าบอกว่าเป็นนางฟ้า แต่เขาเป็นนางฟ้าจริงๆ เช่นแบบอุ๊ยหนูฝันถึงหรือหนูเห็นเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ใช่อุปลักษณ์หรือแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดครูบอกว่าหนูเป็นคน อย่างนี้เป็นอุปลักษณ์ไหมคะ ก็เราเป็นคนจริงๆก็ไม่ใช่อุปลักษณ์นะ
อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้อุปลักษณ์แบบที่ไม่มีคำเปรียบนะคะ เมื่อแรกเชื่อว่าเนื้อทับทิมแท้มาแปรเป็นพลอยหุงไปเสียได้นะ อันนี้เป็นการเปรียบนางวันทองค่ะ เป็นคำพูดของขุนแผนนะคะ บอกว่าตอนแรกอะที่เขารัก ที่รักวันทองเนี่ย ตอนที่เป็นพิมพิลาไลยอยู่ใช่ไหมคะ ที่ใช้ชื่อว่าพิมพิลาไลยอยู่ เพราะเขาคิดว่าเธอเป็นทับทิมแท้ ไม่มีคำว่าเป็น แต่เรียก เรียกโดยใช้คำนั้นเลย ก็คือทับทิมแท้นะก็คืออัญมณีที่มีค่าและสวยงามนะคะ มาแปลเป็นพลอยหุง อันนี้ใช้คำว่าเป็น นะคะ เป็นเป็นอุปลักษณ์อันอันแรกไม่ใช้คำเปรียบ อันที่สองใช้คำเปรียบ พลอยหุงคืออะไร พลอยพลอยหุงก็คือพลอยปลอม พลอยที่เกิดจากการหุงคือเกิดจากการสร้างขึ้นมา สมัยก่อนก็มีพลอยปลอมแล้วนะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการใช้โวหารเปรียบเทียบแบบอุปลักษณ์นะคะ ซึ่งก็จะเห็นภาพบูแต่ตอนนี้เจ็บมากๆนะคะเรียน เออถ้าคือขุนแผนเนี่ยตัดพ้อต่อว่านางวันทองโดยการบอกว่า เขาอะ เมื่อก่อนเขารัก เพราะเขาเข้าใจผิดว่าเธอคือผู้หญิงที่สูงค่าเหมือนอัญมณีที่มีค่าแบบทับทิม แต่ที่แท้เธอก็แค่พลอยปลอม โอ้มัน แหมถ้าถ้าสมมติว่า รักแล้วแบบว่าเลิกกันก็ยังมีความทรงจำดีๆในอดีตใช่ไหมแต่ถ้าบอกว่า เอ้ยฉันรักเธอเพราะตอนนั้นฉันเข้าใจผิด <laughs> ครูว่าอันเนี้ยเจ็บกระอักมากเลยนะหนู อ่ะอันนี้นะคะคือโวหารภาพพจน์แบบที่เรียกว่าบุคคลวัตหรือบุคลาธิสถานคือการสมมุติให้สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะไม่ครูไม่ได้บอกว่าสิ่งไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตก็ได้นะคะสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์สามารถคิดทำพูดและรู้สึกแบบมนุษย์ได้ทั้งที่จริงๆแล้วโดยสภาวะของสิ่งสิ่งนั้นเองอะ ไม่สามารถที่จะคิดทำพูดหรือรู้สึกแบบนั้นได้นะคะ อ่ะตัวอย่างนะคะสายลมแห่งรักพัดมาอันนี้เป็นเพลงนะคะขอจงอย่าพารักไป อย่าพัดให้เธอห่างไกลให้เราห่างกัน ใครลองเป็นไหม หากลมได้ยินหัวใจขอจงเมตตาบ้างสักครั้งให้รักได้อยู่คู่กันให้เธอได้อยู่คู่ฉันตลอดไปอันนี้ก็เป็นการใช้บุคคลวัตหรือบุคลาธิสถานให้ลมเหมือนกับเป็นคนคนหนึ่งมีการขอร้องลมด้วยว่าอย่าเอาความรักไปจากฉันเลยนะนะแสดงว่า เออเหมือนความรักจากฉันไปแล้วเคยจากฉันไปแล้วครั้งเนี้ยสายลมอย่าเอาความรักไปจากฉันเลยนะแล้วเป็นไงคะ ถ้าลมได้ยินอ้าวในบรรทัดที่สองหากลมได้ยินหัวใจเนี่ยหากลมได้ยินหัวใจ ได้ยินได้ด้วยก็กระทำอะไรได้อย่าง มนุษย์นะได้ยินได้เหมือนอย่างมนุษย์นะจงเมตตาเมตลมเมตตาฉันเถอะนะ มีความเมตตาต่อฉันเถอะนะก็เป็นลักษณะทั้งทั้งการได้ยินทั้งความเมตตาก็เป็นสิ่งที่ เอ่อลมจริงๆทำไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ก็แบบเปรียบใช้คำว่าอะไรเดี๋ยว สมมุติว่าลม ไม่ใช่เปรียบ สมมุติว่าลมสามารถที่จะเห็นใจได้ เมตตาได้ ได้ยินได้ แล้วก็สามารถที่จะพาความรักมาไว้อยู่กับตัวของตัวของคนคนนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นการเปรียบแบบ ไม่ใช่การเปรียบ เป็นการใช้โวหารแบบให้สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ทำคิดพูดหรือรู้สึกได้ ก็เป็นการใช้ภาษาแบบมีลีลา นะ ก็ทำให้น่าสนใจใช่ไหม แล้วมีลักษณะของการวิงวอน ก็ดูน่าสงสารนะ ดูน่าเห็นใจ จริงๆนี่มาจากละครนะคะ เห็นใจตัวละครตัวนั้นนะ ก็มาจากเรื่องกี่เพ้า อุ๊ย ซีรีส์เดียว ชุดเดียว เป็นนวนิยายชุดผ้าผีนะ ชุดเดียวกับสาบภูษาเลยนะ ช่วงนั้นกำลังอิน
โวหารภาพพจน์ชนิดต่อไปก็คืออธิพจน์นะคะ อธิแปลว่ายิ่ง อธิแปลว่ายิ่ง เพราะฉะนั้นอธิพจน์คือการกล่าวที่มันยิ่ง ก็คือการกล่าวเกินจริงนะคะ ถ้าเราพูดง่ายๆก็คงต้องใช้คำว่าเวอร์ อ่ะ การบอกอะไรหรือพูดอะไรที่มันเวอร์เวอร์เกินจริงนะ แต่แต่การใช้เนี่ยต้องใช้อย่างมีศิลปะนะคะ ไม่ใช่พอฟังดูแล้วมันแบบคนแบบแหวะเวอร์แล้วแบบ แต่เป็นการใช้แบบที่ อ่า มี มีลีลา มีศิลปะที่ทำให้คนฟังหรือคนอ่านรู้สึก อาจจะรู้สึกแบบตื่นเต้น หรือรู้สึกประทับใจ หรือรู้สึกถึง ถึง ถึงความรู้สึกของตัวละคร หรือ หรือความรู้สึกของกวี หรือผู้ประพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นการพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูซิว่าอธิพจน์ตรงไหน หรือเวอร์ตรงไหนนะคะ นี่รือบุตรีพระดาบส งามหมดหาใครจะเปรียบได้ สวยมากนะ ไม่มีใครเปรียบได้ อนิจจาบิดาท่านแซงใช้ มารดต้นไม้พรวนดิน อ่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังพรวนดิน เป็นธิดาของพระดาบส อ่ะ เป็นลูกนักบวชนะคะ ดูผิวสินวลละอองอ่อน ผิวใสละอองอ่อนเป็นไง ผิวต้องแบบอ่อน นึกถึงภาพของผิวของเด็กหรือผู้หญิงสาวๆ ผิวแบบละเอียดอ่อนดูแบบไม่หยาบกร้านดูนุ่มละมุนอะไรเงี้ย มะลิซ้อนดูดำไปหมดสิ้น ขาวซะจนดอกมะลิดำ ต้องขาวขนาดไหนขาวจนดอกมะลิดำอ่ะ ดอกมะลิเขาจะแบบเป็นสีขาวก็จริง แต่เป็นสีขาวแบบไม่ได้ขาวจั๊วะแบบโอโม่ใช่ไหม ก็จะเป็นขาวสีแบบอมเหลืองๆนวลๆ แต่ผู้หญิงคนนี้ขาวซะจนดอกมะลิดำนะคะ
สองเนตรงามกว่ามฤคินนางนี้เป็นปิ่นโลกา อันนี้คือบทชมโฉมนางศกุนตลานะคะ ก็เป็นบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกนักเรียน เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ ตัวละครตัวนี้เป็นแขกขาว นะคะ เพราะฉะนั้นก็คติความงามของของ แขกขาวนี่ก็เป็นคอเคซอย เขาก็จะขาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือบทชมโฉมเนี่ย คือแต่จะมีมนุษย์ที่ไหนที่จะขาวกว่าดอกมะลิได้ค่ะนักเรียน อะขาวกว่าดอกมะลิได้นี่แปลว่าเธอต้องไม่มีเส้นเลือด เพราะว่าเลือดนี่มันมีผลต่อสีผิวนะ อันนี้จริงๆ บางบางทีเราเห็นบางคนที่เขาขาวมากๆ แต่เขามีปัญหาเรื่องเรื่องเลือดเนี่ยก็มีนะคะ นะ เพราะฉะนั้นก็คือ แต่ถ้าขาวกว่ามะลินี่ครูว่า เขาน่าจะแบบ ไม่มีเส้นเลือดหรือเขาอาจจะมีเลือดเป็นสีอื่นหรือเปล่า แต่อันนี้เป็นการใช้อธิพจน์ใช่ไหมว่าใช้เกินจริงทำให้รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แบบ ดูผุดผ่องดูขาวมากๆแบบ แบบที่แบบโอ้โห อะไรจะมาเปรียบแม้กระทั่งดอกมะลินี่ก็คือยังยังมองไปเวลาเจอเธอเลย เพราะฉะนั้นเธอต้องแบบ เออสวยกว่าธรรมดาทั่วๆไปนะคะ มากเกินจริงเราเห็นไปแล้วนะคะโวหารภาพพจน์อีกอันหนึ่งอันต่อมาคืออวพจน์ อวพจน์เป็นการกล่าวน้อยกว่าความเป็นจริงค่ะนักเรียน อะไรคือกล่าวน้อยกว่าความเป็นจริง อธิพจน์นี่คือมันเวอร์เกินความเป็นจริงใช่ไหมกล่าวเกินจริง แต่อวพจน์นี่คือมันน้อยมันน้อยเวอร์อ่ะอธิพจน์คือมากเวอร์ พูดง่ายๆถ้าอธิพจน์มากเวอร์อวพจน์คือน้อยเวอร์ จริงๆถามว่า เราพูดกันไหมคือถึงจะไม่ใช่ในศิลปะการประพันธ์ในบทร้อยกรองหรือในนวนิยายนะคะแต่พวกเราก็ใช้นะ อ่า อันนี้นักเรียนอาจจะเคยได้ยินผู้ใหญ่พูด กินเท่าแมวดม ทำไมไม่กินข้าวอีกสักอีกสักนิดนึงอะลูก ทานไปนิดเดียวเองทานน้อยเท่าแมวดมหรือทานเท่าแมวดมเลยเอาครูถามจริงๆนะถ้าเรา ถ้าเรากินแล้วอะถ้าเราทานแล้วอะ ถ้าเราทานไปต่อให้เราทานไปคำเดียวแหว่งไหมคะ ข้าวในจานต้องแหว่งจริงไหม แต่ถ้าแมวมาดม แมวมาดมข้าวมันจะแหว่งได้ไงมันก็ต้องไม่แหว่งเพราะมันมันแค่ดมมันไม่ได้กินเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือการกล่าวน้อยกว่าความเป็นจริงคือจริงๆมันต้อง มัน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 ก็ต้องมีอะไรแหว่งบ้างก็ต้องกินไปได้บ้างแหละมันไม่ถึงขั้นแบบอุ้ยดูแล้วไม่มีอะไรพร่องหรือวุบสลายไปเลยนะคะ อ่ะอันต่อมารอสักอึดใจอึดใจคือ ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่แค่อึดใจแค่นี้ ถ้าหนูกลั้นหายใจเลย อย่างเงี้ยอาจจะขาดใจตายไปเลยก็ได้ ใช่ไหมคะ ขอเวลาสักวินาที หรือสักนาทีก็แล้วแต่ เอาในความเป็นจริงอะ ถ้าเอานาฬิกามาจับจริงๆอะ เวลาเขาพูดว่าขอเวลาสักวินาที หรือขอเวลาสักนาทีนะ มันเกินทั้งนั้นแล้วค่ะ หรือในภาษาอังกฤษอะ wait a minute มันหนึ่งนาทีจริงๆไหม ครูเชื่อว่าไม่นะคะ มันก็เหมือนเป็นเป็นลักษณะการพูดแบบอวพจน์ คือน้อยกว่าความเป็นจริงนะคะ แต่ คนฟังถามมารู้ไหม รู้เนาะ นะคะ คงไม่มีใครพาซื่อมานั่ง อึดใจแล้วก็รอเขาจนขาดใจตายเลยคงไม่มี
วันนี้เราก็เรียนเกี่ยวกับโวหารภาพพจน์ไปหลายชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคาบหน้านะคะ อย่าลืมทำการบ้านที่ครูให้นะ สวัสดีค่ะ